ไงบ้างคะที่แบบได้เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ Cathy Doll
โอ้โหก็ดีใจมากครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับผมใช่เพราะว่า
อืม
ครับ
ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้เป็นได้ได้เป็นเราสองคนเนาะครับผม
อ่า ครับ แล้วก็
ไปละไปละคะว่า
ครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
โหดีใจเหมือนกันครับคือวันนี้เป็นเป็นอีเวนต์แรกของพวกเราด้วยที่ได้เจอแฟนๆวันนี้
อืมอย่างตัวของไบรท์เองผลิตภัณฑ์ที่เราได้รับเป็นตัวอะไรยังไงครับ
ครับ ของผมนะครับจริงๆไอซีรีส์ผลิตภัณฑ์เนี้ยมันจะเป็น Cathy Doll นะครับ Skin Fit Nude Matte ของผมจะเป็นตัวของ Foundation กับ Powder ครับของน้อง
อืม
ครับ
เป็น
ส่วนของผมจะเป็นลิปสติกครับแล้วก็เป็น
เป็นเป็น อืม
blusher ครับ
อืม
ใช่ครับ
ครับ
ทั้งสองคนมีวิธีการดูแลผิวหน้ายังไงอะไรบ้างคะ
ดูแลผิวผิวหน้าอะไรยังไงบ้าง
ครับก็ปกติถ้าพื้นฐานเลยก็นอนเยอะๆครับกินน้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาเราบางทีหน้าสดของเรามันก็ต้องได้รับการปกปิดประมาณนึงบางทีออกมาข้างนอกอะไรเงี้ยเราก็จะใช้ตัวพวก
อืม ใช่ครับ
Cathy Doll Nude Matte Skin Fit เนี่ยครับ
อืมเรียกเรียกได้ว่าได้
ใช่ครับ
Cathy Doll มานี่ตอบโจทย์ผู้ชายสำหรับเราเลย
ตอบ ตอบมากๆครับเพราะว่าจริงๆตัวตัวผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยเขาใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายครับเพราะว่ามันเป็นตัว matte ตัว matte มันจะไม่ค่อยไม่ค่อยโป๊ะอะสำหรับผมนะมันบางเบาครับคือมันปกปิดดีแต่ว่าเวลาแต่งออกมา
อ่าครับ เรียกว่าเนียนมาก
เวลาแต่งออกมาเขาจะไม่ได้ไม่ได้มันไม่รู้ว่าเราแต่งมาอะไรอย่างนี้อืมครับผม
อื ม น้องวินล่ะคะน้อง
เอาของวิน
ใช่ครับ
วินเป็นลิปสติกใช่
ของวินเป็นลิป
คือเมื่อ
ไหมคะ
เนาะ
ใช่ครับเป็นลิปสติกด้วยแต่ความจริงคือผมก็มีแอบใช้แบบพวกรองพื้นอะไรอยู่แล้วครับผมก็เมื่อก่อนคือผมไม่เคยใช้เลยครับแล้วก็พอได้มาทำงานตรงเนี้ย
อืม
อืม
มันต้องมีบ้างแล้วเวลาเราออกจากบ้านนี้ครับเราก็หาตัวที่มันจะเรียกว่าเรียบเนียนซึมซับกับผิวเรียกว่าเนียนดูไม่ออกเงี้ยครับก็ได้ Cathy Doll เนี่ยแหละครับเข้ามาช่วยเป็นทำลิปสติก blusher
ผมว่าต้องเริ่มจากข้างในก่อนหมายถึงว่าบางทีเราแค่แค่เรานอนเร็วเรากินน้ำบ่อยๆเรากินอาหารที่มีประโยชน์มันก็ออกที่ผิวแล้วนะอืมครับ
ครับ เห็นด้วยครับคือช่วงช่วงเวลานี้ก็พยายามหาเวลานอนให้เยอะที่สุดครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลานอนเลยครับผม
อ๋อไม่ไม่นอนไม่นอนเองครับ
<laughs> ไม่นอนเองครับผมเล่นเกมกันครับผม
ผมว่าผู้ชายเวลาแต่งบางทีเราบางทีบางคนเขาก็ไม่ได้อยากให้คนให้คนรู้ว่าแบบ
อืม ใช่ว่า
เฮ้ยวันนี้ฉันกบรองพื้นมานะฉันแบบ
ใช่
ปิดใต้ตามาอะไรเงี้ยผมว่าตัวเนี้ยมันเป็นพอมันเป็นความเป็นแบตนะครับมันบางเบาแล้วมันก็คุมมันได้ดีมันเหมาะกับผู้ชายแล้วยิ่งสภาพอากาศประเทศเรามันแบบ
ครับ
หน้าเหนียวเนอะหนาง่ายมันตัวนี้มันก็จะช่วยคุมตรงนี้ครับผมว่า
เรียกว่าตอบโจทย์มากครับ
ตอบโจทย์ตอบโจทย์จริงครับ
ครับผม
แสดงว่าถูกใจพี่ไบร์ทเลย
ถูกใจมากครับ
ครับ
อืมน้องวินล่ะครับเป็นยังไงบ้างลิปสติก
ครับ ลิปสติกนี่คือผมก็ใช้อยู่แล้วครับคือผมเป็นคนปากแห้งอะไรอย่างเงี้ยครับคือตัวนี้ก็จะช่วยผมด้วยในเรื่องปากแห้งครับแล้วก็สีก็ยังสดสวยเงางามมากครับ
ส่วนตัวเป็นคนชอบกินนี่ได้ลองทาลองทาลองอะไรไหมคะว่าแบบ
หมายถึงกินลิปสติกเหรอครับผม
ทานนะ ไม่ใช่
อ๋ออ๋อ
ทานทานแล้วก็ทานอาหารอะไรอย่างงี้เออ
ครับผม ใช่ใช่ทาอยู่แล้วครับใช่คือถ้าบางทีเราทานปุ๊บมันมีหลุดบ้างแต่ตัวเนี้ยคืออยู่ยาวมากครับผม
อืม อืมห่วงอะไรคะลูก
อ่ะหยิบมาทั้งหมดเลยเลยกันนะครับผม
อ๋อเราทานแท่งเดียวกันหรือเปล่าคะจริงๆแล้ว
เอาใช้คนละสีครับ
คนละคนละสีครับ
คนละสี
อ๋อโอ้ยพี่ใจหายหมดเลยลูก
ผม
เออ อืม
ใช่ครับ คือผมจะใช้แบบที่มัน
ก็คือตัวพี่วิน
เออ
ออกชมพูให้มันแบบอย่างที่อย่างที่บอกครับเป็นผู้ชายคือก็ไม่อยากให้รู้ว่าเราแบบ
อืม
เออ
ใช้ แบบว่าใช้อ่าเน้นนี่
เป็น feel แบบว่าปากสุขภาพดีเบาๆครับ
ใช่ใช่ครับเป็นแนวนั้นครับผม
อืมอันนี้คือต้องพกตลอดหรืออะไรไงครับต้องพกเนาะแคที่ดอ
ใช่ครับนี่ครับ
เป็นเซตเซต
พกสิครับผม
มีแบบสลับกันทาไหมคะสองคนมีช่วยกันทาไหมคะ
เอ่อยังไม่ค่อยมีครับ
อ่ายังไม่เคยมีเลยครับ
อ๋อแต่ต้องลองต้องลองเนาะต้องลองเนาะจะลองไหมคะ
จะลองไหมคะ
เดี๋ยวไว้ลองครับผม
เออ
แต่ถ้าแนะนำสีล่ะคะพี่วินอยากแนะนำสีอะไรให้พี่ไวดี
เอา
อืมสีอะไรสีอะไร
สีพี่เหรอครับ จริงๆเนี่ยใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ
ลองดูสิ
เป็นตัวน้ำเหรอ
เออ
ใช่เป็น gel tint
พี่แบงค์ชอบไหมคะสีนั้น
อ๋อเจลติน
พี่ใบชอบไหมคะน้องวิน
ใช่
ชอบไหมชอบไหมวินเลือกให้
เลือกให้ ชอบไหมคะ
gel tint น้ำมันทาด้านในให้มันแบบว่าออกแดงๆหน่อย
อ่า คือแบบว่าให้ข้างในดูมีมีเลือด
โอ้มี
ใช่
มีแบบมีเลือด
ฝาดไวๆฝาด
ใช่ดูแบบสุขภาพดี
สุขภาพดีไม่ใช่เลือดกบปากนะครับ
ไวๆเออสุภาพดี
ใช่
ครับผมโอเค
เออคือคือชอบ
เออ
ครับผม
ไหม
ดีครับ
ไหน
เออ
จะกลับไปลองทาไหมคะพี่ไว
ยัง เราเคยเคยลองแล้วครับเคยใช้แล้วครับแต่ว่าตัวตัวสีศูนย์สี่นี่ยังไม่เคยตอนนั้นผมใช้ศูนย์สามเพราะว่าตัวที่วินใช้ตอนที่ถ่ายโฆษณาครับอันนั้นเป็นศูนย์สามก็ได้ได้ลองกับน้องอะไรเงี้ยแต่ว่าสีนี้ยังไม่เคยเดี๋ยวไว้ไว้จะลองครับ
อืมไว้ให้คนเลือกทาให้เนาะ
ครับผม
เริ่มจากไบร์ทก่อนละกัน อย่างของไบร์ทเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ในส่วนของ Skin Fit Nude Matte Foundation นะครับ and Powder Pact อันเนี้ยมันดียังไงทำไมถึงต้องใช้ของ Cathy Doll
ได้ครับจริงๆผมว่าที่สำคัญเลยอ่ะอันนี้มันใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง
อ่า
ครับอย่างตัวผมเนี่ยเวลาบางทีเราแต่งหน้าออกมาข้างนอกเราไม่ได้อยากให้คนแบบ จับโป๊ะได้ว่าเราแบบเฮ้ยไบร์ทแอบปิดรองพื้นมา
เออเออ
อะไรเงี้ยซึ่งตัวนี้มันจะแบบมันปกปิดนะแต่มันบางเบาครับและที่สำคัญเวลา อยู่ประเทศไทยอ่ะพี่ผมเป็นคนเหงื่อออกเยอะใช่ไหมครับเวลาเหงื่อมันไหลเงี้ยหน้ามันเหนียวอะไรเงี้ยตัวนี้ไม่เหนียวหน้านะครับเพราะว่ามันด้วยความที่มันเป็น
ครับ ฮะ
matte มันบางเบาเนี่ยแหละ และประเทศไทยครับอย่างที่บอกโอ้โหไหนฝนตกแดดออกตัวนี้กันทั้งน้ำกันทั้งแดดก็คือใช้เหมาะเหมาะกับคนไทยเลยคือผู้ชายผู้หญิงใช้ได้หมดเลยครับ
ครับ โอ้อันนี้เลิศจริงผมชอบมากเลยอ่ะคือเขาตอบแบบจาก inner อะ
ครับผมมีถึงสามตัวเนี่ย
โอ้วินเอามาสามตัวเลยเดี๋ยวให้น้องวินอธิบายว่าตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์แต่ผมบอกเลยนะคุณเหมือนนักมายากลที่แบบฮึบ
ได้ครับ
ฮึบแล้วคือแบบ เป็นนักมายากลที่ทำให้ทุกท่านสวยงาม นะฮะของวินสามตัวมีอะไรบ้างครับ
ครับก็เริ่มจากตัวแรกได้เลยนะครับก็คือ Gold Gel Tint นะครับที่จะเป็น tint ที่ไว้ทาปากนะครับทำให้ปากเราเนี่ยสวยแล้วก็งอเงาวามมากๆครับตัวที่สอง เงา
เอาเงาวาวมาใจเย็นทุกท่าน
เงางามด้วยนะ
ให้โอกาสน้องผมหน่อย นะครับผมมันเงาวาวมันเงาแล้ววาวได้
เงาวาว
ครับผม
เงางามก็ได้ครับ
เออเงางามก็ได้อ่ะเงางามก็ผมไง เออ ดูดิน้องเขินเลยเห็นไหม
ตัวที่สองนะครับเป็น Nude Matte Lipstick นะครับหลายๆคนจะถามว่าเอ้ยวินใช้เฉดไหน อ่าวันนี้จะมาบอกทุกคน
คนอยากรู้เยอะคนอยากรู้คนอยากรู้เยอะ
วินใช้เบอร์สามนะครับทุกคน
ศูนย์สาม
ใช่
พรุ่งนี้ศูนย์สามหมดเลย
ตัวเนี้ยเนี่ยคือเนื้อเป็นกำมะหยี่เลยครับทาแล้วเรียบเนียนมากที่จะแบบเป็นร่องอะไรคือไม่เป็นเลยครับเรียกว่า
ครับ ฮะ
เนียนมากจริงครับผม
ไม่สะดุดเลยทาได้แบบลื่นไหลนะฮะ อีกตัวหนึ่งพี่ช่วยถือไหมครับ เพราะว่าพี่ก็จะเก็บครับ ไม่ใช่ นะฮะ
ครับตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Lip and Cheek นะครับตัวนี้นะครับจะทาได้ทั้งปากและก็แก้มเลยนะครับผม
ครับ
ตามชื่อมันเลยเรียกว่าดีมากจริงครับ
ตอนนี้ยังไม่ต้องหานะครับหลายๆคนสงสัยว่าอ้าวหาได้ที่ไหนอ่ะคือเราจะวางจำหน่ายในสิ้นเดือนนี้
ใช่ ใช่สิ้นเดือนนี้ครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ
ฮะ
Lip and Cheek
ครับ ใช่ครับตัวนี้ก็